บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน หรือ AOT ผู้บริหารจัดการท่าอากาศยานสากลทั้ง 6 แห่งของประเทศไทย มุ่งเน้นคุณภาพการให้บริการ คำนึงถึงความปลอดภัย และสร้างรายได้อย่างสมดุล วางแผนจัดการดำเนินการกิจการทั้งเกี่ยวข้องและไม่เกี่ยวข้องกับการบิน โดยคำนึงถึงการพัฒนาสร้างรายได้อย่างยั่งยืน ให้สอดคล้องกับกลุ่มผู้ใช้บริการ และดูแลจัดการธรรมชาติ ใส่ใจเรื่อง Carbon Neutrality โดยรอบสำนักงานและสนามบินทั้ง 6 แห่ง ที่ลดและชดเชยการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์จนเป็นกลาง ให้ AOT เป็นองค์กร Net Zero Emissions อย่างแท้จริง มุ่งหน้าพัฒนาในทุกด้าน เพื่อให้ผู้ใช้บริการสนามบิน ผู้มีส่วนได้เสีย และชุมชน ให้ได้รับประโยชน์สูงสุด ร่วมขับเคลื่อนการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศ เพื่อเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาค สร้างสมดุลทางรายได้ มุ่งมั่นพัฒนาคมนาคม บริษัทท่าอากาศยานไทย จำกัดมหาชน ปลอดภัยคือมาตรฐาน บริการคือหัวใจ